สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ รายการแดกยับไม่นับแคลอยู่กับฝนอีกแล้วค่ะ วันนี้บรรยากาศร้านเนี่ยสไตล์ บ้านๆไหมคะ เข้าคอนเซปต์กับชื่อร้านเลยค่ะ ร้านชื่อบ้านๆค่ะ เป็นร้านขายข้าวแกงนะคะ แต่ว่ามีเมนูนะคะถึง ยี่สิบ กว่าเมนูในแต่ละวันค่ะ และทำใหม่ทุกวันนะคะ โดยที่คนที่กำกับนะคะ นั่นก็คือคุณแม่ของเจ้าของร้านเองค่ะ บรรยากาศของร้านนะคะ ถ้าหากว่าเรามองไปโดยรอบนี่นะคะ ก็จะเป็นสไตล์ยุค เก้าสิบ ค่ะสำหรับใครนะคะที่พาลูกเล็กเด็กแดงมานะคะ ก็จะมาเล่นของเล่นในยุคของคุณพ่อคุณแม่ในยุค เก้าสิบ ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีแกงที่อยู่ตรงหน้านะคะ นั่นคือกับข้าวค่ะ หลายเมนูมากเลยนะคะ ก็จะเริ่มต้นกันที่ตึงสำหรับราคานะคะ คนที่คิดเรื่องราคาว่าราคาจะแพงไหมเพราะว่าร้านนะคะ ทางเข้ามาค่อนข้างที่จะหรูหรามากเลยนะคะ สำหรับกับข้าวนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ สามสิบ บาทค่ะ และไล่ไปจนกระทั่งร้อย สองร้อย สามร้อยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามากันหลายคนเนี่ย per head แล้วอะหารกันแล้วอะมันก็จะน้อยมากเลยค่ะ และขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของน้ำค่ะ ในร้านนะคะก็จะทำน้ำเองนะคะ เป็นน้ำผลไม้ค่ะ วันนี้นะคะเขาก็เลย present มาเป็น น้ำลำไยค่ะ นี่เลย ให้เนื้อลำไยกันแบบจุกๆเลยนะคะ ดูเลยค่ะอ่าทีนี้ก็จะถึงเข้าช่วงที่จะต้องนั่งชิมกันแล้วนะคะ ฝนจะชิมเป็นกับข้าวก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ นี่เลย ขอชิมหมูทอดก่อนเลยค่ะ หมูทอดนะคะ ก็จะเป็นหมูทอดสไตล์เหนือนะคะ เป็นหมูทอดชุบแป้งค่ะ ก็จะเป็นมีหมูแล้วก็มีหมูติดมันด้วยนะคะ นี่เลย จะเป็นชิ้นหนาๆใหญ่ๆแบบนี้เหมือนที่เราทานกับข้าวเหนียวตอนเช้าๆค่ะ อืม นี่ อืมยังกรอบอยู่เลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของเครื่องเทศนิดๆนะคะ อืมอร่อยมาก ถัดมานะคะ อันนี้นะคะก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ เชียงใหม่ภาคเหนือจะหาทานยากหน่อยค่ะ นั่นก็คือ ไข่ลูกเขยค่ะ วิธีการทำเนี่ยค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนิดนึงนะคะ แต่ สำหรับคนที่อยากจะทานนะคะ ก็ไม่ต้องทำค่ะ มาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวขอชิม ในส่วนของน้ำไข่ลูกเขยกับ ตัวของไข่หน่อยนะคะ ธรรมชาติของไข่ลูกเขยนะคะ จะออกเปรี้ยวนำหวานตามค่ะ จะมีกลิ่นกระเทียมเจียวนิดๆด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของลาบค่ะ เราอยู่เชียงใหม่เนาะ ลาบก็ต้องเป็นโซนของลาบเหนือค่ะ อืม กลิ่นเครื่องเทศ หอมมากเลยค่ะ แล้วก็เค็มๆนะคะ แล้วก็เผ็ดนำคลุกกับข้าวน่าจะอร่อยมากเลยค่ะ ถัดมาค่ะนี่เลย แกงเทโพค่ะ แกงเทโพนะคะที่นี่นะคะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยจะต้องเอามาจากภาคกลางนะคะ ก็คือต้องสั่งมาเลยนะคะ ถึงจะมาเป็นแกงเทโพตรงนี้ได้ค่ะ อืม บอกเลยนะ ใครที่กลัวอ้วนนะ แกงเทโพอันนี้ไม่อ้วนเลย เพราะว่าแบบใช้กะทิน้อยมากแต่กลมกล่อมไปด้วยแบบมีกลิ่นของน้ำมะขามเปียกนิดๆด้วยล่ะ อร่อยมาก วันนี้นะคะ พี่เขานำเสนอมากเลย ส่วนนี้เลยค่ะ นั่นก็คือห่อหมกปลากระพงค่ะ น่าทานไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะตักให้ดูนะ ดูชั้นเนื้อของห่อหมกนะ ว่ามีชั้นไหนบ้าง นี่ดู
ว้าว
เนื้อจุกๆไปเลยจ้า มาเดี๋ยวเราจะมาชิมตัวของห่อหมกก่อน พี่จากที่คุยกับพี่เขาอะค่ะ พี่เขาบอกว่าเขาพยายามทำร้านอาหารนะคะ ให้เป็นร้านอาหารข้าวแกงแถบเหนือเหนือหน่อย สังเกตว่ามาเชียงใหม่เราจะเจอแบบร้านอาหารข้าวแกงปักใต้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นใช่ไหมคะ แต่ร้านนี้ค่ะ เป็นร้านขายข้าวแกงสไตล์เหนือเหนือค่ะ นี่ห่อหมกปึ้ง อื้อหือ ไม่มีกลิ่นคาวเลย แล้วก็เนื้อแบบเป็นชิ้นเนื้อปลาเลยแหละ อร่อยมาก เข้าคอนเซปต์เลย แกงอ่อมจ้ะ ที่นี่นะคะ แกงอ่อมของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแกงอ่อมที่ไม่ใส่เครื่องในนะคะ ใส่แต่เนื้อเนื้อเลยจ้า เนื้อต้องนุ่มแน่เลยอ่ะ อืม เป็นอย่างที่เราคิดไว้เลย เนื้อละมุนมาก แล้วกลิ่นของแกงอ่อมอ่ะ ไม่ได้แบบแหลมจัดนะ แต่กลมกล่อม ไม่เผ็ดมาก ไม่หวานมาก อร่อย นี่เลย น้ำพริก ดู น้ำพริกกะปิ ดูเลย นี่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  แล้วก็มีตัวของไข่ชะอมด้วยนะ น้ำพริกกะปิเซตนี้นะ ราคาเซตละ สามสิบบาทจ้า แล้วก็ทานกับผักนะคะ แล้วก็ ใส่หมูทอดไปนิดนึง นี่ อืม ทีนี้ทั้งหมดเมนูทั้งหมดเนี่ย ถ้าสมมติว่ามาแต่ทานคนเดียวไม่อยากที่จะทานแบบกับเยอะๆแบบนี้ ก็จะมีเป็นจานแบบนี้จ้ะ น่าทานไหม ข้าวราดแกง แกงราดข้าวเป็นแบบนี้จ้ะ ทาน และขนมหวานที่อยู่ตรงหน้านะคะ คือจริงๆแล้วอะฝนนะไม่เคยได้ยินชื่อขนมอันนี้เลยนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยคุยกับพี่บีเจ้าของร้านนะคะ แล้วเขาก็ present มานะคะ นี่เลยค่ะ ขนมอินทนินค่ะ ไม่เคยได้ยินชื่อ ท่านผู้ชมก็ไม่เคยได้ยินชื่อใช่ไหมล่ะ มันเป็นขนมที่ทำมาจากแป้งกับน้ำใบเตยนะคะ แล้วก็มีกะทิเป็นส่วนประกอบเนาะ ส่วนฝั่งนี้นั่นคือขนมกล้วย ขนมกล้วยค่ะ เราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยจะไม่เห็นเนื้อกล้วยใช่ไหมคะ แต่สำหรับร้านนี้นะคะ เขาจะเอาเนื้อกล้วยบดลงไปในขนมกล้วยด้วยค่ะ ช่วงนี้หน้ากล้วยขนมกล้วยเลยต้องมาค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ขนมเทียนจ้า ขนมเทียนนะคะ พี่เขาทำในช่วงช่วงนี้เท่านั้นค่ะ นั่นก็คือช่วงออกพรรษาค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมขนมหวานกัน ก่อนอื่นดื่มน้ำลำไยให้ชื่นใจก่อน น้ำลำไยที่นี่ไม่หวานมากค่ะ ชิมอะไรก่อนดีนะ ชิมนี่ก่อนเลย ขนมอินทนิน ดู แป้งกับน้ำใบเตย แต่ถ้าเราไป search ตามอินเทอร์เน็ตอ่ะ มันจะเป็นเหมือนลอดช่องใช่ไหมคะ มันจะสีเข้มเหมือนลอดช่องใช่ไหมคะ แต่นั่นคือเพราะว่าเขาใส่สีค่ะ สำหรับร้านบ้านๆนะคะ เขาไม่ใส่สีค่ะ สีก็เลยจืดๆมาแบบนี้นะคะ เขาบอกให้ชิมแบบสองอย่างฝน ลองชิมดูว่าหวานไหม อืม อร่อยมาก หอมมาก แต่เขาบอกว่าถ้าหากว่าอยากมีความพิเศษ สามารถใส่น้ำแข็งดับร้อนได้ค่ะ ในช่วงนี้เชียงใหม่นะคะ บางคนก็จะคิดว่าหน้าหนาวใช่ไหม ช่วงนี้ แต่จริงๆแล้วมันร้อนนะ ก็จะกินอะไรที่มันแบบเย็นๆหน่อยเนาะ ดูสิ เราจะลองทานในส่วนของแป้งก่อนนะคะ อืม จะคล้ายๆกับขนมชั้นแต่ว่าละมุนกว่า อืม หอมกะทิมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวทานคู่กับมะพร้าวนะคะ อือหือ อร่อยมาก ชื่นใจ แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนของขนมกล้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะทานคนเดียวก็ขอใช้มือบิในส่วนของขนมกล้วยให้เห็นตัวเนื้อกล้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ดูดูเนื้อกล้วยสิ เห็นไหม อืม หอมกล้วยมากเลยค่ะ นกงอก ไม่เค็ม บางเจ้านะขนมกล้วยจะเค็มมาก อือหือ หอมมาก ตัดมาที่ขนมในฤดูกาลนี้นะคะ นั่นคือขนมเทียนค่ะ ขนมเทียนที่นี่ไส้อะไรนะ อ๋อ เป็นไส้มะพร้าวค่ะ ไส้มะพร้าวก็จะหวานๆหน่อยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองทานดู อืมหอมมะพร้าวมาก รสชาติไม่ได้หวานมาก แต่ texture ของมะพร้าวอะค่ะ มันละมุนอยู่ในปากเลยค่ะ ขนมหวานนะคะ มีมากกว่านี้ค่ะ ประมาณอีกสองสามอย่างที่เมื่อกี้เดินดูนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อกลับบ้านได้ด้วย เพราะว่าพี่เขาจัดเป็นกล่องๆไว้นะคะสำหรับคนนะคะที่อยากทานแบบซื้อกลับไปทานที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะโทรสั่งตามเบอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มารับที่ร้านแล้วก็เอากลับไปทานที่บ้านได้ค่ะ สำหรับเส้นทางการมานะคะ ถ้ามาจากสนามบินสำหรับนักท่องเที่ยวนะ มาจากสนามบินแล้วอยากมาทานข้าวที่ร้านบ้านๆนะคะขับตรงมานะคะ มาทางเส้นถนนมหิดลค่ะ ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ร้านอยู่ซ้ายมือ อาจจะนึกไม่ออกใช่ไหมคะ สามารถกด จี พี เอส มาได้เลยค่ะ search คำว่า บ้านบ้านค่ะ แล้วก็ดูแบบดีๆนะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Facebook ค่ะ พี่เขามี Facebook ด้วยนะ ก็จะเห็นโลโก้ของร้านนะคะ เป็นโลโก้แบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นอันอื่นไม่ใช่นะ สามารถเข้าไปคอมเมนต์ติชมอาหารของเขาได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ แดกยับไม่นับแคลในช่อง Let Me Say Hi นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เนื่องจากโควิดรุนแรงเหลือเกิน เชียงใหม่ก็มีคลัสเตอร์เยอะมากๆเลยนะคะ แต่เราก็จะต้องดำเนินธุรกิจและรายการต่อไปค่ะ เราเลยหยุดไม่ได้ แต่เราป้องกันได้โดยการที่ทีมงานของเราฉีดวัคซีนหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีตรวจ เอ ที เค กันทุกๆ สิบห้า วันค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย